ชีวิตของผมดูไปก็คล้ายกับขบวนรถไฟ เพราะตั้งแต่เล็ก ผมเดินทางชีวิตเหมือนกับคนส่วนใหญ่ และถูกปลูกฝังว่า เรียนให้เก่งเข้าไว้จะได้มั่นใจว่ามีงานทำ พอเรียนจบก็มีคนบอกว่าต้องไปทำงานที่นั่นที่นี่แล้วจะมีอนาคต ถ้าได้ทำงานในที่ที่มีอนาคต ก็มีคนบอกอีกว่าให้ขยันเข้าไว้จะได้ร่ำรวย แต่ดูเหมือนขบวนรถไฟชีวิตของผม มันช่างเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆบนเส้นทางสายเดิมๆอย่างซ้ำซากน่าเบื่อ ไม่ว่าจะทุ่มเทกับงานที่ทำมากเพียงใด แต่การที่จะขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงคงต้องรอตามลำดับขั้นหรือตามอาวุโส ความสำเร็จที่ผมฝันไว้ มันช่างอยู่ห่างไกลและใช้เวลายาวนานเหลือเกิน เพราะความเป็นจริงของชีวิตผมต้องแพ้พ่ายกับรายได้ที่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ถูกกำหนดตามนโยบายขององค์กร ทุกวันนี้ผมเจ็บปวดทุกครั้งที่ต้องคอยบอกตัวเองว่า สิ่งที่ผมทำได้ก็เพียง ลดความฝันของตัวเองลง ใช่ ผมต้องลดความฝันของตัวเองลงตราบใดที่ผมยังเป็นมนุษย์ในรูปแบบเช่นนี้มนุษย์เงินเดือน ผมแสวงหาเส้นทางใหม่ๆที่ไม่ใช่แค่รางแคบๆวิ่งไปตามทางเดิมๆและเป็นเส้นทางที่ผมมั่นใจว่าพลังความสามารถและศักยภาพเต็มร้อยของผมจะเป็นพลังขับเคลื่อนไปสู่เส้นทางใหม่ที่ผมสามารถกำหนดอนาคตตัวเองได้ด้วยตัวผมเอง สถิติไม่เคยโกหกใครปัจจุบันประเทศสหรัฐอเมริกามีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นมากกว่าปีละ หนึ่งแสน คนเฉลี่ยแล้วทุกห้านาทีจะมีเศรษฐีเกิดขึ้นหนึ่งคน และคาดว่าค่าเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งนาทีต่อหนึ่งคนในอนาคตอันใกล้นี้ คุณทราบหรือไม่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้นเริ่มต้นจากมือเปล่าและพวกเขาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้เฉลี่ยอายุ สามสิบ ปี สถิติยังบอกอีกว่ากว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้นใช้เวลาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองเฉลี่ยเพียง สิบ ปีเท่านั้นคุณมองเห็นอะไรในสถิตินี้ถ้าคุณคิดว่าการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยในปัจจุบันเป็นเรื่องยากคุณกำลังคิดผิดความจริงก็คือการเป็นเศรษฐีในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ไบรอัน เทซี่ปรมาจารย์ทางด้านการตลาดกล่าวว่ายุคนี้เป็นยุคที่ผู้คนร่ำรวยได้ง่ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันเงินทองหาได้ง่ายราวกับรูดใบไม้ออกจากกิ่งเพียงแค่คุณต้องรู้วิธี คุณทราบหรือไม่ว่าเศรษฐีเหล่านั้นสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอันน่าอัศจรรย์นั้นได้อย่างไร จากการศึกษาพบว่าเศรษฐีเหล่านั้นร่ำรวยจากการทำธุรกิจหนึ่งในหกธุรกิจเหล่านี้ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการลงทุน นักขายมืออาชีพ ธุรกิจการค้าและบริการ ธุรกิจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ธุรกิจเครือข่ายแฟรนไชส์ แต่ที่กระแสโลกกำลังจับตามอง โดยเฉพาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีใหม่เหล่านั้น ร่ำรวยจากการทำธุรกิจเครือข่ายแฟรนไชส์ ธุรกิจเครือข่ายแฟรนไชส์เป็นธุรกิจที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่า เป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนน้อยที่สุด ความเสี่ยงต่ำที่สุด แต่สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคนเป็นแสนทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นี่เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเป็นหนึ่งในเศรษฐีใหม่เหล่านั้น เราสโมสรผู้นำต้นแบบ พร้อมจะพาคุณเดินทางสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่พิสูจน์แล้วว่า ธุรกิจเครือข่ายแฟรนไชส์เป็นวิธีที่จะนำพาคุณสู่ความมั่งคั่ง พร้อมสานฝันที่คุณยังสร้างไม่เสร็จ ด้วยเทคนิควิธีที่จะพาคุณเป็นเศรษฐีใหม่ได้อย่างง่ายดาย ด้วยธุรกิจเครือข่ายแฟรนไชส์ของบริษัทอมตะอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัดมหาชน ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์สิครับ